รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบห้าแห่งนี้นะคะวันนี้ช่วง Sunday Focus จะให้ผู้ชมไปทำความรู้จักกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือขสมก ได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเอ็ด พรรษามหาราชินี ได้จัดพิธีอุปสมบทพระ สามสิบเก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะและในช่วง Sunday Variety ธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ไปร่วมกิจกรรมงานแถลงข่าว หกสิบสอง ปี เชิดชูเกียรติชาวเซนคาเบรียล ที่จะจัดขึ้นภายในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
ความสุขเพิ่มขึ้นได้
สะสมคะแนนได้ทุกวัน ยิ่งใช้มาก ยิ่งได้มาก จะกี่ทริป ก็ไม่ต้องจ่ายเต็ม
ได้ส่วนลดพิเศษทุกมื้อ ให้ พี ที ที Blue Card ช่วยจ่ายสิคะ
ด้วย พี ที ที Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสด เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ปตท.และรับสิทธิพิเศษที่ร้านค้าชั้นนำ
อย่าลืมสมัครกันนะคะ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านตาแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย พี ที ที Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสดจากปตท.
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรัก
ช่วง Sunday Focus วันนี้นะคะ เดียอยู่ที่วัดประยงกิติวนารามค่ะ วันนี้เดียจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการอุปสมบทหมู่ของพนักงานขสมกนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษาค่ะ
บวชให้แกคราวนี้ดีหนักหนา
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสที่ทรงมีพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเอ็ด พรรษาได้จัดพิธีอุปสมบทพนักงานจำนวน สามสิบเก้า คนระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดประยงกิติวนารามเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการสร้างความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
เสียงหมอขวัญดังกังวา
คุณพี่คะ คุณพี่มีความรู้สึกยังไงคะ ในฐานะพนักงานขสมก
ครับข้าพเจ้ารู้สึกดีใจมากที่ได้บวชบวชในงานอุปสมบทในครั้งนี้ครับที่ปลาบปลื้มดีใจและเป็นเกียรติวงศ์ตระกูลของข้าพเจ้าเอง
และคุณพี่มีความรู้สึกยังไงคะที่ครั้งนี้ได้เข้าร่วมในพิธีอุปสมบทครั้งนี้คะ
ก็ภูมิใจครับที่ได้บวชเป็นพระราชกุศล จะได้เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลผมด้วย
ก็ดีใจครับที่ได้บวชเพราะอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์มันมีความสุขสบายใจกว่าครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและข้างหลังเดียตอนนี้นะคะบรรยากาศของการแห่นาคกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเดียขอตัวไปร่วมพิธีก่อนนะคะ
เนื่องในมหามงคลสมัยวาระดิถีปีมหามงคล สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้นะครับผมเองนายโอภาสเพชรมณีนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมกับทางวัดประยง ได้ จัดการบรรพชาอุปสมบทนะครับพระภิกษุสามสิบเก้ารูปนะครับเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่ารองธุลีพระบาทนะครับได้บำเพ็ญพระกรณียกิจนานานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะ พระปฏิภาณแน่วแน่และพระหฤทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ อาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงนะครับยังความร่มเย็นเป็นสุขกับปวงประชาชนชาวไทยแล้วพวกผมมีความรู้สึกปลื้มปิตินะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ การแสดงความจงรักภักดีในนามของ ปวงชนชาวไทยในนามของกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งเราได้มีการบวชบรรพชาอุปสมบทโดยทั้งหมดเป็นพนักงานขององค์การขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ได้มีการบวชบรรพชาอุปสมบทโดยทั้งหมดเป็นพนักงานขององค์การขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับกิจกรรมดีๆที่ทางขสมกได้จัดขึ้นนะคะเพื่อให้องค์กรได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่ของปวงชนชาวไทยค่ะ
ความสุขเพิ่มขึ้นได้
สะสมคะแนนได้ทุกวัน ยิ่งใช้มาก ยิ่งได้มาก จะกี่ทริป ก็ไม่ต้องจ่ายเต็ม
ได้ส่วนลดพิเศษทุกมื้อ ให้ พี ที ที Blue Card ช่วยจ่ายสิคะ
ด้วย พี ที ที Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสดเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ปตท.และรับสิทธิพิเศษที่ร้านค้าชั้นนำ
อย่าลืมสมัครกันนะคะ
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน
น้ำเงินและขาวคือ
กว่า หกสิบ ปีที่สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนได้ก่อตั้งขึ้นมา มีศิษย์เก่าหลายท่านที่ทำคุณประโยชน์ที่ดีต่อประเทศชาติและก็สังคม ค่ะคุณผู้ชมคะ และตอนนี้กุ๊กกิ๊กก็อยู่ที่งานแถลงข่าว หกสิบสอง ปีเชิดชูเกียรติชาวเซนคาเบียนค่ะ Hall of Fame Night สองพันสิบสาม
เราจะรักกันตลอดชีวิต
สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ดีครับ
เอ่อการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ มีที่มายังไงคะ
ก็เป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ หกสิบสอง ปีของการก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียล ซึ่งจะจัดงานนี้ให้มีขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
ค่ะ
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญศิษย์เก่าทุกท่าน ให้มาร่วมงาน โดยที่ติดต่อรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายโต๊ะก็ดี แล้วก็เชิญชวนรุ่นต่างๆ เพื่อได้มาพบปะสังสรรค์กันในงาน
ค่ะ
ถือว่างานนี้เนี่ยเป็นการพบปะสังสรรค์ของเพื่อนรุ่นเดียวกัน ซึ่งนานๆจะพบกันที เพื่อที่จะได้รียูเนียนกันในระหว่างเพื่อนฝูงในรุ่นเดียวกันอีกครั้งหนึ่งครับ
นำเงินและขาวชาวเรานับถือ ต้องให้เขาลือสม
การจัดงานในครั้งนี้นะครับ เรา จะจัดงานนี้ชื่อว่างาน เอ่อหกสิบสอง ปีนะครับ เชิดชูเกียรติชาวเซนต์คาเบรียลนะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบเก้า นะครับ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ที่ศูนย์ประชุมนะครับ แห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็เริ่มงานแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา สี่ทุ่มนะครับ ผมในฐานะประธาน จัดงานในครั้งนี้นะครับ ท่านนายกมอบให้ผมเป็นประธานในการจัดงาน ก็ได้ตั้งคณะกรรมการจัดงาน แผนกต่างๆแล้วครับ เรียบร้อยมาก ผมคิดว่างานครั้งนี้ จะเป็นงานที่สมบูรณ์จริงๆครับ ในงานนี้ก็มีการมอบรางวัลนะครับ ให้กับศิษย์เก่า ที่ทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติให้กับสังคมนะครับ ได้รับรางวัลเป็น Hall of Fame นะครับ สองตำแหน่ง สองตำแหน่งของรางวัลนะครับ ส่วนที่เป็นใครนั้นเนี่ย ผมยังไม่อยากบอก อยากให้ไป ไปชมกันเอง ไปเจอกันเองในวันนั้นว่าใครได้บ้างนะครับ แล้วก็ศิษย์เก่าดีเด่นอีกประมาณ สิบสาม ท่านด้วยกัน ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาระลึกถึงอดีตกันนะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบสอง ปีนะครับ ของสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียล ซื้อบัตรจองโต๊ะได้ที่สมาคมนะครับ
ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่เป็นศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเรื่องราวต่างๆที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคงถูกใจท่านผู้ชมนะคะ หากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี อาร์ มีเดีย ดอท คอม เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ